จ้าก็สวัสดีแฟนๆเนาะจ้าช่องอีนางบานเนาะจ้า วันนี้ก็เช่นเคยนะจ้าวันนี้ก็เป็นวันที่สิบหกเมษายนวันนี้ก็ มีแนวทางหวยออมสินมาฝากเนาะจ้ามีแนวทางหวยออมสินมาฝาก เพื่อนๆที่ติดตามช่องอีนางบานเนาะจ้าเมื่อวานนี้ถ้าใครได้ดู นะจ๊ะหวังว่าคงจะมีโชคไปด้วยกันเนาะจ้ะเมื่อวานนี้ก็เข้าไปเนาะจ้ะเต็มๆเนาะจ้ะสองหกเนาะจ้ะสำหรับหวยฮะสำหรับฮานอยพิเศษนะจ๊ะเมื่อวานหลักสองที่ให้ไปก็จะมีสองสอง สองสี่แล้วก็สองหกเนาะจ๊ะ ก็ออกสองหกนะจ๊ะ ใครที่ติดตามถ้ามีใครที่ได้ซื้อตามก็อาจจะมีคนถูกนะจ๊ะวันนี้ก็เช่นเคยนะจ๊ะอันนี้ก็มีแนวทางออมสินมาฝากสำหรับใครหลายๆคน ที่ยังไม่มีตัวชอบหรือมีที่ตัวชอบแล้วแล้วจ้ะเผื่อเลขมันตรงกันก็จะได้เอาไปลุ้นไปเสี่ยงกันดูเนาะจ๊ะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็เตรียมปากกากับกระดาษไว้จดเนาะจ้ะปากกากับกระดาษเนาะจ้ะ จ้ะสำหรับแนวทางออมสินของวันนี้นะจ๊ะแนวทางออมสินของวันนี้ สำหรับใครที่ชอบเลขวิ่งเนาะจ้ะเลขวิ่งนะจ๊ะ วิ่งที่สาม วิ่งที่สาม วิ่งที่หนึ่งแล้วก็วิ่งที่สี่นะจ๊ะเลขวิ่งก็มีสามมีหนึ่งแล้วก็มีสี่นะจ๊ะสำหรับ เพื่อนๆท่านใดที่ชอบเลขวิ่งเนาะจ๊ะ หลักสามเนาะจ๊ะหลักสาม หลักสามถ้าจะมาหลักสามก็จะมีสามสอง สามแปดแล้วก็สามสี่เนาะจ๊ะ สามสองสามแปดแล้วก็สามสี่จ้ะ หลักหนึ่งนะจ๊ะหลักหนึ่ง หลักหนึ่งถ้าหนึ่งมาก็มีหนึ่งสามนะจ๊ะหนึ่งสาม หนึ่งสามแล้วก็หนึ่งสี่นะจ๊ะ หลักหนึ่งก็มีหนึ่งสามแล้วก็หนึ่งสี่นะจ๊ะ หลักสี่นะจ๊ะหลักสี่ หลักสี่ถ้าสี่จะมานะจ๊ะสำหรับใครที่ชอบหลักสี่ ถ้าสี่จะมาก็จะมีสี่ศูนย์ สี่หกแล้วก็สี่แปดนะจ๊ะนี่คือ เลขนะจ๊ะเด่นนะจ๊ะ เด่นวิ่งมีสามมีหนึ่งมีสี่นะจ๊ะ อ่าจุดทันกันไหมเนาะจ๊ะ หลักสามถ้าสามจะมาจะมีสามสองสามแปดสามสี่นะจ๊ะ หลักหนึ่งก็จะมีหนึ่งสามแล้วก็หนึ่งสี่นะจ๊ะ หลักสี่ก็จะมีสี่ศูนย์สี่หกสี่แปดนะจ๊ะ ก็จะมีตัวเน้นนะจ๊ะ เมื่อวานนี้ตัวเน้นไม่เข้านะจ๊ะ เมื่อวานนี้เน้นที่สองสองกับสามสามแต่ไปออกสองหกนะจ๊ะของฮานอยพิเศษเรามาดูตัวเน้นของออมสินวันนี้กันเนาะจ๊ะตัวเน้นออมสินวันนี้ก็จะมี สองสาม แล้วก็สามสอง แล้วก็หนึ่งสามแล้วก็หนึ่งสี่เนาะจ๊ะ อืมเน้นจะมีสองสาม สามสอง หนึ่งสาม แล้วก็หนึ่งสี่เนาะจ้ะ ตัวกันเนาะจ้ะตัวกันตัวกันก็จะมีแปดห้าเนาะจ้ะแปดห้าเป็นตัวกันเนาะจ้ะ จดทันกันไหมเนาะจ้าสำหรับใครที่จดไม่ทันเนาะจ้ะเนี่ยนี่ ดูกระดาษแคปหน้าจอเนาะจ้ะแคปหน้าจอ ไว้ไปเลือกซื้อกันเนาะจ้ะวันนี้เอาเมจิกเขียนเนาะจ้ะ จะได้ชัดเจนนะจ๊ะ หวยออมสินเนาะจะวิ่งที่สามที่หนึ่งแล้วก็สี่นะจ๊ะ หลักสามก็จะมีสามสอง สามแปดแล้วก็สามสี่นะจ๊ะ หลักหนึ่งก็จะมีหนึ่งสามแล้วก็หนึ่งสี่จ้ะ หลักสี่ก็จะมีสี่ศูนย์ สี่หกแล้วก็สี่แปดนะจ๊ะ เน้นที่สองสาม สามสอง หนึ่งสามแล้วก็หนึ่งสี่นะจ๊ะ ตัวกันนะจ๊ะตัวกันตัวกันก็แปดห้านะจ๊ะ รักตัวไหนชอบตัวไหนก็ลองเอาไปลุ้นไปเสี่ยงกันดูนะจ๊ะตัวละห้าบาทสิบบาทพอได้ลุ้นนะจ๊ะ ก็อย่าลืมว่าการลงทุนคือความเสี่ยงเนาะจ๊ะหวยก็มีเข้ามีหลุดบ้างเนาะจ๊ะตรงนี้ก็ไม่ว่ากันเนาะจ๊ะนี่ก็เป็นแนวทางที่นางบานเอามาฝากเพื่อนๆที่ติดตาม ช่องอีนางบานเนาะจ๊ะ ก็มีตัวไหนที่รักที่ชอบนะจ๊ะก็ลองเอาไปเสี่ยงดูเนาะจ๊ะ ก็ เป็นแนวทางในวันนี้นะจ๊ะเดี๋ยวตอน บ่ายๆก็จะมีแนวทางฮานอยมาฝากเนาะจ๊ะ ก็จะได้ตัวไหนเดี๋ยวบ่ายๆเดี๋ยวจะเอามามาลงให้ดูกันเนาะจ๊ะ ก็ขอให้เพื่อนๆที่ติดตามทุกคนเนาะจ๊ะถูกหวยออมสินในวันนี้เนาะจ๊ะไปด้วยกัน วันเอสก็ได้ยี่สิบบาทฮานอยพิเศษก็ซื้อไม่เยอะเนาะจ๊ะซื้อพอได้ลุ้น อันนี้ก็วันนี้ก็จะลองออมสินกันดูเนาะจ๊ะขอให้ทุกคนเนาะจ๊ะมีโชคมีลาภไปด้วยกันถูกหวยออมสินไปด้วยกันในวันนี้เนาะจ๊ะ ก็ รักษาสุขภาพกันเนาะจ้ะช่วงนี้ก็ ลำบากเนาะจ้ะ รายได้ไม่มีมีแต่รายจ่ายก็มี หวยนี่แหละเนาะจ้ะพอได้พึ่ง ก็ขอให้เพื่อนๆที่ติดตามเนาะจ้ะจงมีโชคมีลาภกันทุกคนเนาะจ้ะถูกหวยออมสินในวันนี้เนาะจ้ะพอได้ซื้อกับข้าวกับปลากันเนาะจ้ะเอาไปต่อทุนในในการดำรงชีวิตต่อไปอีกในวันต่อไปเนาะจ้ะก็ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะจ๊ะแนวทางออมสินเดี๋ยวตอนบ่ายเรามา ลุ้นฮานอยกันต่อนะจ๊ะก็ขอให้ถูกหวยออมสินด้วยกันทุกๆคนนะจ๊ะก็ชอบไม่ชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อีนางบานด้วยด้วยจ้าขอบคุณจ้า